เริ่มต้นข่าวแรกก่อนนะครับ กรณีของรถปาเจโร่ที่ยังจำกันได้ที่เป็นข่าวครึกโครม ช่วงวันสิ้นปีที่ขับรถไปแล้วไปเบียดรถกระบะคุณสุชาดา
ค่ะ
รถกระบะถลายข้ามเลนไปชนกับรถเก๋งแล้วผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคัน ขอให้ผู้ที่ขับขี่ปาเจโร่มาแสดงตัว ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เจ้าของรถปาเจโร่เป็นสุภาพสตรีพื้นเพคนชัยภูมินำรถมาส่งมอบให้กับเจ้าพนักงานยืนยันเป็นชื่อของตัวเองนะครับแต่ว่าวันเกิดเหตุไม่ใช่คนขับรถ ญาติที่เป็นทหารเรือเป็นคนขับให้ก็อยู่ระหว่างประสานงานในการมอบตัวนะครับนี่คือเมื่อวานนี้วันนี้ครับ คนขับรถปาเจโร่คือจ่าเอกวสันต์จ่าอากาศวสันต์ อังคุนันท์อายุ 34 ปีนะครับ เป็นคนขับรถปาเจโร่ที่ก่อเหตุนี่แหละครับเข้ามามอบตัวพร้อมกับทนายความให้ปากคำกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองนครราชสีมาและยอมรับว่าขับจริงวันนั้นก็ไม่ได้ขับเร็วขับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถนนลื่นยืนยันว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้หลบหนีนะฮะ
ก็ไม่ได้หนีครับเอารถมาจอดข้างทางแล้วก็ดูเหตุการณ์จนว่ามีรถพยาบาลมีรถอะไรมารับส่ง
ครับ
ผู้ประสบเหตุครับผมก็ยืนดูไม่เห็นใครมาสอบถามอะไรผมเลย
อืม
จนมาตกใจเห็นข่าวนี่นะครับก็เลยติดต่อเข้าหาตำรวจครับ
แต่เราก็ไม่ได้แสดงตัวใช่ไหมว่าเราเป็นคนเป็นคันที่ไปเฉี่ยวชนเขาก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหม
ในรูปคดีนี้ผมขอปล่อยให้เป็นทางตำรวจเขาพิจารณาแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมก็ ไม่เห็นนะเพราะเราขับอยู่ด้านหน้านะครับเราไม่ได้อยู่ด้านหลังหรือว่าอะไร
ค่ะก็ยืนยันว่าที่เกิดเหตุเพราะว่าถนนลื่นแล้วก็ไม่ได้เจตนาจะหลบหนีด้วยแต่ว่าตามรายงานบอกว่าเห็นลงไปดูตรงจุดที่เกิดเหตุแค่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รอจนถึงที่ตำรวจไปถึงจุดที่เกิดเหตุทางฝั่งของพันตำรวจโทพิชัยเชิดชูรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพกลางค่ะบอกว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาดำเนินคดี3ข้อหาหนักนะคะคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสขับรถเกิดอุบัติเหตุแล้วหลบหนีโดยไม่ให้การช่วยเหลือและทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ค่ะ
ครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ชัดเจนว่ามาแสดงตัวแล้ว
ค่ะ